สวัสดีนะนาตกปลาทุกท่าน นี่ก็มาลองหมายเป็นไส้ปลาทูนะ อี พี หนึ่ง หมายเป็นคลองธรรมชาติเล็กๆนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ไส้ปลาทูนะ เดี๋ยวเราทำการอ่อยกันก่อนครับ อ่อยก็จะเป็นเหงือกนะครับ ที่เราสับไว้แล้ว สภาพหมายก็ถือว่า โอเคนะครับ ดู เป็นคลองเล็กๆนะครับ คลองไม่กว้างมาก ครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ มีฝั่งนี้สองคัน แล้วก็ไว้ฝั่งกันนู้นคันหนึ่งนะ ก็มาดูกันครับว่าจะ โดนหรือเปล่าครับ มาแล้วครับเมื่อกี้หนึ่งแต้มไม่ทันได้สังเกตนะมาผูกเบ็ดอยู่ หนึ่งแต้มครับ ไส้ปลาทูนะเต็มปาก ลากออกไปน่าจะครึ่งสปูลแล้วครับไม่ได้สังเกตเลยเพราะว่าใช้หยดน้ำนะฮะตัวนี้ใช้หยดน้ำแล้วกด free spool ไว้คือลากไปเลยไปดูเมื่อกี้ตกใจสายเหลือครึ่งหนึ่ง ก็เลย ปิดเบรกแน่นแล้วก็งัดเลยครับ นะครับหนึ่งตัวครับผมหนึ่งแต้มครับ ได้แต้มแรกขึ้นมานะครับแต้มสองก็เงียบเลยครับไม่มีตัวเข้าเลยเดี๋ยว เราย้ายหมายเหนือไปอีกหมายหนึ่งเหนือครับนี้ก็มาเปลี่ยนหมายใหม่นะครับหมายจากเมื่อกี้
ลองไปดูอีก
ได้แต้มหนึ่งนะครับก็เงียบไปเลย เป็นหมายคลองเส้นหลักครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ วันนี้ก็ต้องขอปิดทริปแค่นี้นะครับ เพราะว่า ติดธุระเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี แรก เอ่อ อี พี แรกนะครับ อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ ก็ขอขอบคุณครับ วันนี้ก็หนึ่งแต้มครับ